ก็สำหรับวันนี้นะผมก็เริ่มทำการย้ายแล้วนะครับ
เลยอ่ะไม่บ้วนนะ ว่างานที่ลานคนเนาะเราเขาเป็นงานอยู่ เออตาลอยอ่ะ อื้อแก่แล้วอ่ะ
บ่สิ
ลอยแล้วกัน
โอ้ไปจับมึงก่อนแน่ไปจับเลี้ยมึงไป นั่นแหละเขาเอิ้นว่าคนมีโชคชะตา เขาเอิ้นคนมีบุญวาสนาบ่ฮู้จักบ่ ช่างเองนะครับผม แข็งแรงมาก ไม่ไผเลี้ยวหรอก มีแต่มึงหลายเลี้ยวมาหาเขาอยู่
เดี๋ยวไปว่ามันตัดมา
มึงกลมมึงลอยเอาของ มึงกลมมึงลอยเอาของก่อนมึงวางไว้เลี้ยว
เนี่ยว่าเลี้ยวไปดิมันตัดมาไหม
เลี้ยวโพดเลี้ยวโพดหรอก
มันไปเองไงได้
เลี้ยวจนหักศอก ไปไปหัวหน้าอึ้ง เออ ระวังหัวแตกเด้อ ระวังหัวแตกนะ
อ๋อแง่เรื่องอย่างนี้นี่
เราหูบ่ดีตัว
จับสิใส่เวลาได้สิถึงว่าใครจับไว้จับไว้ ไป
ใส่หลุมใส่ อีกอีกประมาณคืบหนึ่งอะเสียขอจำได้อยู่ มันสิ หอดปากหลุมพอดีบัว เออ มองซื้อตีนเจ้าน่ะ ก็อีกนิดเดียวนะครับผมก็อีกประมาณสองคืบนะน่าจะถึงนะครับด้านนี้นะครับ แล้วก็จะถอยด้านหลังนะครับ บ่ตรง
ไหนกำลังไกลวะ
บ่ตรง ดาบเพชรไว้ยังไง ดาบจะว่าขวากายเจ้าได้ดาบจะได้บ่อยไผฟังด้วยว่าขวากายเจ้า ก็ได้รอติดตามชมอีกด้านนะครับ ดีดย้ายอีกด้านนะครับผม
อย่าให้เสาอ่อนเนี่ยมันตรงกัน
ก็เตรียมดึงขึ้นเปลี่ยนเสานะครับผม ก็ดีย้ายถึงที่นะครับ ก็สำหรับเสานะครับผมก็สามเมตรห้าสิบหน้าเจ็ดนะครับผม
พ่อเขาได้แล้ว เสาตั้งอยู่กับพื้น
เขาตั้งนี้ก็พื้น
ตั้งอยู่กับพื้นแล้วก็ทอเขาไป
น้ำ น้ำมาทอเขาก็ต้องแจ้งทอน้ำมาเสาเขาทอว่ะ เอานี่ยังจิกทอไปใส่น้ำกันมัน เสาเงี้ยมาเสาขึ้นนะ
เอาเสานี่ตั้งไว้ กระเบื้องเสาทอเขาไปสวม
ก็เดี๋ยวเราติดตามชมไปด้วยนะครับผม ก็เป็นการเอาเสาลงนะครับ เสาเดิมนะครับผม มึงกับมันนะ
ก็ถือก็ถือเตอร์ เงียนเงียนจังเลย
เสียงเสียงก็ถือก็ได้เสียง มันเป็นแบบเอาค้างไปทาบกันนะครับผม เลยทำยากนะครับต้นนี้
การไป
ก็เดี๋ยวรอชมต้นใหม่นะครับต้นนี้น่าจะทำยากนะครับผม ก็ส่งงานนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับวันนี้เร่งนะครับผม เพราะว่าพรุ่งนี้ก็จะไปเข้าหน้างานที่ชุมแพนะครับ ก็เร่งทำจนเสร็จนะครับ ดีดย้ายตั้งวงท่อนะครับวงท่อแปดสิบเซนนะครับ สูง สูง แปดสิบ สูงสี่สิบนะครับ กว้างแปดสิบนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็เป็นการส่งงานนะครับผม ก็คลิปนี้ก็อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะครับผมเพราะว่า ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับเร่งงานนะวันนี้ ก็เร่งงานเข้าหน้างานที่ชุมแพนะครับ เสร็จจากชุมแพน่าจะเป็นอุบลนะครับผมถ้าใครมีจะทำ แถวอุบลนะครับก็สามารถติดต่อได้นะครับผมเบอร์ติดต่อนะครับศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ หก สาม หนึ่ง หนึ่ง หก เจ็ดนะครับรับงานทั่วไทยนะครับผม ก็ทีมงานก็กำลังเก็บอุปกรณ์นะครับ เคลื่อนย้ายหน้างานนะครับวันนี้น่าจะพักอยู่ที่วัดก่อนนะครับผม ก็เทปูนต้นสุดท้ายเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันเหลือแต่อันเลยไอ้ต้นกลางอ่ะ ก็จะประมาณนี้นะผมคลิปนี้นะครับ ก็เบอร์ติดต่อนะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมเบอร์ติดต่อก็เป็น ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดได้นะครับผม ก็วันนี้มืดนะครับ ก็หน้างานหลังนี้นะครับผมอยู่ที่สารคามนะครับ อยู่หลังสำนักงานนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ก็ จะประมาณนี้นะผมคลิปนี้นะผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยนะครับผมก็สวัสดีครับ